ไอเนี้ยเนี่ยเขาไม่ได้เอาไว้ตั้งเร่งนะ ขันกันไปทั้งมิดเลยอ่ะ
เบ้ ทำไรนะ
อ้าว สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักแฟนคลับ วันนี้ จะมาคุย ถึงเรื่อง งานแก้ แล้วก็การรายงานการแจ้ง ข้อมูลรถของลูกค้า สำหรับรถงานแก้นะครับแล้วก็เรื่อง ค่าใช้จ่าย อย่างแรกเลยที่ผมเคยพูดไปกับลูกค้านะครับที่ผมบอกว่า ลูกค้ารถทำอะไรมาแล้วบ้าง กรุณาให้แจ้งทางร้านให้ตรงหน่อย ผมไม่ได้ไปจี้ว่าไปทำที่อื่นมาแต่ว่าไปทำที่อื่นมานะแต่ว่าที่ผมให้บอกให้ตรงก็คือว่า เวลาลูกค้าบอกรายงานกับทางร้านอ่ะถ้าบอกตรงอ่ะมันก็จะทำจับจุดได้สะดวกนะครับเพราะคุณไปรื้ออะไรกันมาแล้วเนี่ย มันจะได้จับจุดได้สะดวกว่าทำอะไรมาบ้างแล้วเจออะไรบ้างแต่ปกติจริงๆแล้วอ่ะผมจะไม่ค่อยรับเลยนะงานแก้เนี่ยผมจะโละชุดใหม่เลยจะรื้อเริ่มของผมใหม่เลยแต่ทีเนี้ยผมเจองานหมกมาหลายคันช่วงเนี้ย รถไม่ติดเราก็ไม่ได้ดูรถไม่ติดคือแจ้งมาว่าจอดแล้วไม่ติดเร่งไม่ขึ้นอย่างงู้นอย่างนี้แต่มาจอดไว้ปุ๊บพอเรารื้อมาเนี่ยมันจะมาเจออะไรหลายอย่าง แล้วก็ถามว่าทำไมราคา รถงานแก้นะทำไมถึงต้องราคาค่าใช้จ่ายสูงกว่ารถ ปกติรถเดิมมาดูกัน อย่างแรกเลย เนี่ยอย่างเช่นงานแก้นะอย่างมาแบบเนี้ยคล้ายๆเงี้ยอันนี้ผมไม่ได้ว่าเจ้าของรถนะแต่เนี้ยผมจะยกตัวอย่างเฉยๆเนี่ยอย่างแก้งานอย่างงานปลั๊กหัวฉีดอย่างเงี้ยเห็นปะเห็นปลั๊กหัวฉีดปะ เนี่ยเห็นปลั๊กหัวฉีดอย่างเงี้ยเนี่ย มันเละมาอย่างเงี้ยแล้วเนี่ยคือมันหลุดหลวมมาอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นปะ เนี่ยแล้วปลั๊กก็เล่นกันมาเละแล้ว ถ้าลูกค้าไม่บอกผมเนี่ยบางทีผมไม่ได้มองก็จะ จุดนั้นจุดนี้เสียแล้วก็ พวกเข็มขัดไม่มีมาพวกเรือนพวกอะไรเนี่ยคือรอยรื้อทำกันมาหมดแล้ว ผมก็ต้องมาไล่จับจุดใหม่เนี่ยเห็นปะ ตำแหน่งอะไรเงี้ยมันรื้อมาหมดแล้วเนี่ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง นี่ ปลั๊กหัวเทียน ใช้ไม่ได้เลย หลุดหลวมเละเทะแล้วก็ไม่คือมันหลุดมาคาอยู่เงี้ย ใช้ไม่ได้มาเนี่ยอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะ
อ๋อมันหลุด
ปลั๊กหัวเทียนปลั๊กนี้ใช้ไม่ได้แล้วก็ อันนี้อีกอย่างหนึ่ง ผมสตาร์ทไปเอ๊ะทำไมน้ำมันเครื่องผมแก้รถติดแล้วนะตอนนี้น้ำมันเครื่อง พุ่งออกมาจากฝา นี่ผมมาเช็คดูแล้วใส่ยางฝาวาล์วมามุบเข้าไปข้างในครึ่งหนึ่ง
ไหน
อยู่ข้างในครึ่งหนึ่งข้างนอก
ไหน
โล่งเลยฝั่งนี้มันจะมองอาจจะมองไม่เห็นต้องมาซูมฝั่งนี้มันมองไม่เห็นหรอกมันซูมยาก เห็นนะสตาร์ทปุ๊บพอติดเครื่องพอเครื่องร้อนปุ๊บน้ำมันเครื่องสาดออกมาเต็มนี่เลยเละ ทีนี้ลูกค้าก็เสียเงินไปแล้วเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายแล้วผมก็ต้องมาเริ่มแก้ใหม่หมดเลย ปุ๊บอีกอย่างหนึ่งอีกจุดหนึ่งคือตรงนี้ อันนี้คือข้อสำคัญเลยผมจะบอกเพื่อนๆน้องๆที่ทำกันเองนะ เนี่ยไอตัวตรงเนี้ยเนี่ยที่เรือนเนี่ยมันไม่ได้ไปเขาไม่ได้ไว้ตั้งเร่งนะ ไอเนี้ยเนี่ยเขาไม่ได้ไว้ตั้งเร่งนะ ขันกันไปทั้งมิดเลยอ่ะพอขันไปมิดขันไปลึกเนี่ยทีเนี้ย ตำแหน่งเรือนเร่งเนี่ยมันก็เปิดค้างอยู่ เนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ยมันรถมันไม่ติดหรอกถ้ารถหัวฉีดสังเกตเวลาถ้าเราเปิดคันเร่งอ่ะ รถหัวฉีดถ้าเราเปิดคันเร่งทางเนี่ยมันจะไม่ติด มันเหมือนว่ามันเรือนเร่งมันเปิดแล้วมันสั่งฟ้องอะไรงู้นี่นั่นมันมีรายละเอียดหลายๆอย่างคือ แล้วก็ลูกค้าไปเปลี่ยนกล่องมา ก็มาเจอนี่อีกเป็นกล่องเทียมลูกค้าซื้อกล่องเทียมมาเปลี่ยนลูกค้าแจ้งว่าเป็นกล่องเทียมพอกล่องเทียมเสร็จปุ๊บผมเอาด็อกเตอร์เสียบเนี่ยมันใช้ไม่ได้ ก็เลยวุ่นวายไปหมดเลยผมก็เลยบอกว่างานแก้นะคือว่าให้บอกกันตรงๆมันจะได้จับทางถูกเนาะ เนี่ยแหละก็ประมาณนี้ก็จะทำอะไรก็ แก้ไขก็ทำให้มันถูกหลักถูกวิธีเนาะ ว่าอย่างนี้มันเละเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะปลั๊กสะเทือนเขย่าเขย่าหลุด ก็ประมาณนี้ครับสำหรับงานแก้ก็ประมาณนี้เนาะแจ้งให้ตรงๆหน่อยแล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายมันก็อาจจะ ผิดไปจากรถเดิมก็ต้องรับกันให้ได้นะครับโอเคครับผมประมาณนี้